ีครับวันนี้กับยินดีเข้าสู่ส่องนัดเบาอุดมไ์สตามเคยพี่น้องเนาะวันนี้นัดเบาอุดมไณกใสกัาพีนนบบาน่น้องเนาะไปเยี่ยมสมอัปเดตปั้นน้องเหล่เรากคือเฮือนน้องเหล่เนาะก็คือหลานกันเนาะก็คือ,อาสวดาวน้องดาวกัหลานสาวดาวกับซีเป็นลูกน้องสาวาลูกน้องสาวของ ทังแรกพี่น้องเนะาะหลังแรกก็ซื้อครูเป็นลูกลูกอ้ายเนาะแล้วก็ดังดาวก็จะเป็นลูกน้องน้องเนะาะกับจังสันกัตทีว่าเอาพาพาพี่น้องมาอัปเดตเนาะตอนนั้นกับซีมเมนตอนที่เขา,าพาพี่น้องยกเสา,าลุงลุ่มพี่น้องเนาะกับเดนนี่กับเบิงว่าคืบหน้าสัมเดย์เนาะ น้องดาวกับน้องแร่กับพากันอยูท่ทางนั่นและเนาะทางพี่น้องฝั่งไทยเนาะอย่งไรก็ขอฝากฟังนําพี่น้องฝั่งไทยอาเบิงแลดึงอาแยงดูแลบนยางนะครับผู้เป็นากาอ,อย่าลืมทักทายสบายดีกับอาเพิ่นเดอ้อเพิ่นก็นอยู่บ้านนอกบ้านนอกคอกนาอยู่บนโอยยอดอาภูเขาเนาะป่านแห้งเข่าพี่นอ้องเนาะทางที่ก็จะเป็นภูเขาสูงๆทางนี้ก็จะเป็นเขาสูงๆเนาะบ้านกระชิ่ว อยู่ในภายในฮุกเขาเลยพี่น้องเนาะจังสันกะเป็นเราเคยไปเเคยมาเเคยเห็นต้เมืองใหญ่เป็นกันเลยว่าจำเป็นพ่อแม่ก็จจำเป็นกันเลยส่งสองคนเข้าไปเพื่อทำงานหาเงินหาค้ำส่งพ่อแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพ็ดเงื่อนเนาะเพื่อให้มีเงื่อนลำพันธุนเนาะจังสันกะมาติดตามอัปเดตเพื่อนน้องแล่เพื่อนน้อเประว่าเพื่อนน้องตามเพื่อนกัคือว่าคืนหน้าไป ไล่ตืบพอสมควรเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมีพี่น้องเอฟซีจะช่วยเหลืออ,อยู่เบื้องหลังให้นักคิดน้าใจได้เสมอเนาะตลอดอทุกเมื่อนี้เนาะจากนั้นก็คือว่ามืัอนี้กาซิมาโพบรรยากาศแล้วก็เดือนน้องเล้เนาอะ,อะอันนี้เป็นการือว่าได้เดือนหนึ่งเขาว่ายเนาะประมาณอสองสามพันเนาะเป็นหักอัอกตรา าการช่วยแล่นนาะพี่น้องเๆจะมีอ่าเอ็มอยูแล้วก็การแล่นอบอลทำงานเนาะนสถานการณ์ติดตามไป,ป้องกัรป่าเนาะแง่พี่น้อง,อ,อ,งอันนี้ก็ซีเมนเงินน้องแล่เนาะอันนี้ก็ดซีเมนดันทั้งหน้าทางพี่น้องเนาะทางหน้าทางกับอันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นด่านหน้าทางกับซีเมนใช้ประตูป้องเยี่ยมเนาะซองวงพี่น้องเนาะนอันนี้ก็ซีเมนแปะออกมามาซองห้องนั่นเองเนาะกะเบิ้งพี่น้องเข้าไปข้างในเนาะตอนนั้นก็ซีเอาเสาลุงลุ่มพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้กะซีเมนก่อแล้วเนาะเอาดินประก,กอต่างวงเรียบร้อยต่างวงป,ประตูในสวมพี่น้องแล้วก็ อประตูบ้องเยี่ยมเนาะน,นี่นะเท็นทีแฮมฮอยกันแล้วพี่น้องเบิ่งม,มีจักห้องเนาะอันนี้ห้องที่หนึ่งพี่น้องห้องที่หนึ่งเนาะหลวงกวางนี่กับสามเมตรพี่น้องคูณคูณสามเมตรห้าสิบพี่น้องเนาะกับกวางสมควรได้พี่น้องเนาะอันนี้กั สามเมตรคูณสี่เมตรอันนี้อ่ะห้องอันนี้จะต่างเนาะห้องอันนี้กัซีเมนอ่ะสามเมตรเนาะสามเมตรเนาะอันนี้สามเมตรคูณสองเมตรปลายเนาะสองเมตรห้าสิบเนาะราคาห้องน,นี้พี่เนาะเนาะห้องนี้ก็บสามเมตรพี่เนาะคูณสามเมตรห้างอันนี้โอ้สี่ห้องพี่เนาะไง แก็อันนี้เป็นห้องโถงห้องหวางพี่น้องห้องฮับแขกพี่นอนะ้องเนาะก็ใส่ช่องห้องนีนเพื่อฮับแขกพี่น้องฮับแขกขับคนเนาะก็ยังทางนั้นเนาะยังพัฒนก่อวงประตูใหญ่ยังพัฒน์ใส่เถื่อพี่น้องเนาะเพราะว่าผมมีวงเถื่อเนาะก็เลยว่าดินบล็อกก็ถือว่าหมดเนาะบ่มีอ่าบล็อกช็อกโก้เลวพี่น้องก็เลยได้โจ๊ะไดิมซนีพี่นอนะอบบ้องเนาะอ่าโจุเนาะเพื่อะจะดำเนิน การโกต่อไปเนาะเพราะว่ายังหางเงินนาคำก้อนเราทาน้องแหล่เพิ่นได้เงินก้อนนะเพิ่นก็จะฝากมาห้าพอเนาะาพอเพิ่นให้เพิ่นได้โกเงินเนาะโกเงินโกซ่านจะนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะบะเฮ็ดเดียวก็เฮ็ดเนาะพอไปเพิ่นไปเป็นยากเพิ่นกันยากเนาะจำเป็นอยากมีน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นมีเนี่ได้ก็ยากมีกันเลยว่าพยายามเอาลูกเอาเต้าไป ทำงานหนาเงินนะค้ำเนาะ,ะเพื่อมาช่วยพอ่อช่วยแม่ให้เฮื่อนแบบนี้พี่นอ้องเอ้ยก็อยู่ทุกอยู่ยากอยู่ลำบากอยู่เย็นแบบนี้เลยพี่นอ้องเอ้ยจำเป็นได้เพื่อนแล้วก็ยังอันกินได้อันกินก็นยังอยู่เพื่อนโอ้พี่นอ้องออพบความยุ่งยากทุกด่านทุกแนวพี่น,อนอ้องเนาะอันนี้กาสซีเมนการรีวิวของเงอนนองแหล่พี่น้องเนาะตะกี้กาบนอดเบาดมใส่อยู่นี่พี่น้องนน่ เงินนัดเบาุลมใส่เนาะพี่น้องเอ้ยนับตั้งแต่นัดเบาุลมใส่ลงมาอ่าหายเงินเนาะพอเขานางแลพากันลงมาอยู่นี่เนาะปีสองพันคอโสสองพันสองพันหกพี่น้องเนาะแต่นัดเบาอุ้มใส่มาอยู่ปีสองพันแปดพี่น้องเอ๋อเริ่มต้นสองพันแปดมาอยู่ปกติเนาะแต่ว่าก็บป้อยู่นี่เนาะอ่าอันนี้จะเป็นเฮือน ที่ว่าลงไม้ลงมือแต่ตำเอ็ดพี่น้องเนาะกาสิเป็นเฮือนแบบนี้พี่น้องเนาะ,ะ,ะดินอันนี้ก็ซีเมนดินที่ว่าซื้อน้ำพิ่นเนาะมาอยู่แต่เอ็ดพุ่นพี่น้องอ,อันนี้และเฮือนระเบ,บ้าลมใสจากเมืองไทยดุมเพียงบล็อกเกลมาเนาะกาสซมาตังคยี่นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นเงินว่าเงินใหญ่พี่น้องเนาะ นั่นก็สิเป็นเฮือนคั่วทางนั้นเนาะอ่ามาอยู่นี่นี่ก็ปีพี่น้องไปสิบปลายปีนี่แหละเนาะอ่าอันนี้ก็สิเป็นเหล้าเข้านาะตะกี้ก็มีเหล้าเข้าอยู่นี่เนาะดังไฟจนดำดํดดนี่เนาะอาจจะนั่นก็ย้ายไปอยู่ทางนั้นเนาะอ่าอันนี้ก็สิแมนอ่ามาฟาเอาเรวีนเนาะเฮือนนาตาลอนไซเนะาะนาตะกี้มันอยู่นี่หว่วมกันนี่เนาะแต่ยังบ่ทันได้ลงมือเนาะเพื่อเฮ็ดเฮือนเนาะ ก็เลยว่าโอ้อ่าอายเพิ่นมีลูกมีเต่ามีลูกหลายคนพี่น้องเนาะก็มีห้าคนพูกนด้พี่น้องเนาะมีทายชี้คนยิงนึ่งพี่น้องก็เลยว่าอ่าโอ้เต็มหัวเนการกินกันอยู่กลําบากก็เลยว่าแบ่งกันอยู่ซะเนาะอ่าแบ่งกันอยู่เท่าเล็กละน้อยเอาซะเนาะเพื่ออ่าช่วยกันห้ากินห้าอยู่เพื่อสะดวกเนาะอ่าได้น้อยก็ถือว่ากินสมัติอิ่มได้เนาะแต่ว่าอยู่น้ำกันเอง ห้างปลาเขานี่ซองปลาเข่าซองอาหางปลาเข่าจะเป็นซองปลาเข่าได้พี่น้องเนาะได้อ่ากินก้อนจิตใจกินข้าวน้ำกันนี่ก็อู๋แกงหม้อน้อยบ่พอกินในตระด้แกงหม้อใหญ่พี่น้องเอ้ยสัมของของกินนี่ดำเล็กดำหน้อยบัวพอกินเนาะไว้ยายลานกินได้เด้อพี่น้องเนาะสำหรับพ่อสำหรับแม่สำหรับอ้าวสำหรับอาก็จะได้ กินเนาะก,กินนำเสริมในพี่น้องเไยอันนี้เนาะกัตถว่าเอามาฝากมาตอนในประดทาน,พ,น,นาพี่น้องเนาะเวลาพี่น้องเนาะกถือว่าเมื่อกี้กัตสิเมนกนารเล่าเรื่องเนาะประวัติที่ว่านัดบปล่าโรมไซแล้วก็ความเลยทางครอบครัวเนาะกถือว่ามาอยู่บ้านสมพรนี่กถือว่าเมนอ,อ้ายเนาะพายูตะกี้เพิ่นกถือว่า อยู่ทางบุ่นเลยเนาะอยู่ทางตะกี้ก็อยู่ทางดอยพุ่นพี่น้องเนาะาจากนี่ไปหอดอยู่บ้านเก่าก็ใช้เวลาสองวันพี่น้องกว่าจะไปหอดเนาะเตกี้นี่หามาอยู่นี่ท่านอิดก,กับทัวร์เมนต์ในงางพี่น้องเลยเขานำำําจําปาก็อยู่คุณพาคันเปมาเนาะตาม กระสอบดำโลซองโลกินจากซีฮาวันหมดกักลับไปเอาตื่นพี่น้องเนาะอันนี้กศิมน่นประวัติที่หนักเบาอุดมไซร์ะอะไรเงี้ยทังแม่แล้วก็ทางไอ่บ๊อบแล้วก็น้องสายก็คืออ่าเบาเนื้ออุดมไซร์วีไอพีเนาะก็จะมีแนั่นก็จะมีแม่น้องดาวแล้วก็จะมีเอออีกคนหนึ่งอยู่บนดอยยังหยดผู้เข้ากินพี่น้องเลย กมีลูกห้าคนพี่น้องเนาะความยุ่งยากหลายเพราะว่าอาศัยบอนอื่นเนาะถิ่นอื่นบ้านอื่นก็เลยพรความยุ่งยากแบบนี้เนาะก็เลยว่าพากันทุกพากันอยากเนื่องมาจากอฮาบ่มี ดินดนอนต้นหญ้าที่ทาการผลิตน้าเพลินะอันใดก็มีแต่ซศกพายามซื้อน้าเพลินเพลินก็ว่าเแพงพีงนะ่น้องดินตนของเพลินเนาะ,ะบ่มีก็ได้ขคอไปเศร้าน้าเพลินเท,ท่าทุ่งนกะันนีเนาะบม่มเมนว่าให้ได้ชวนเมนดินตัวเองบม่มเมนไปเศรนะ้าพี่น้องเอ้ยเรนนี้นับมือก็นับถือว่าเงินเฟ้อไปก็เลยว่าพากันเศร้าพากันเฮดไปเนาะบางเถ่อบางปีก็ได้ถือว่าก็ได้กินบางปีก็ได้เข้าบงงามก็ถือว่าหาเงินไปใส่ขาตัวเองเศร้าซื่อๆๆพีนนะ่น้องเนาะ อันนี้ก็ให้ผลนจากทุร้ายอะไรเงี่ยเนาะไากันมีอยู่นี่หลังจากนี่นลลแล้วเนาะที่ววาเมื่อกีเนาะคือทวาเมืกีกีะเป่าหุมไส้เลยรกันะเป๋าเนื้ออลไรกะบขอบเพื่นกัพากันไปตังบ่อนลงือว่าหาทางทว่าเพื่อให้มันลดน้อยถอยลงเรื่องกันหากินฮะอยู่ช่วยกันเรื่องกันกิน เนาะตะกี้เนะี่ยอยู่น้ำอายนี่แลหละเฮือนหลังนี้แหละอยู่นี่น้ำกันพี่นอ้องเอ้ยอ่ากินอยู่นี่นะห้างพระเข้าก็คือว่าแหละเนาะอ่าผมมีอย่างกินกับผพอกินอ่าลานลายคนพี่น้องเนาะอ่าเดนีลานก็ใหญ่ไปแล้วก็เลยว่าขอฝากอ่าเอาไปฝากนําพี่นํนาน้นองทางพี่น้องฝั่งไทยฮัลโหลแต่ว่าไปนําอนาโครงการเพิ่นทางบริษัทเพิ่นเก็บไปเนาะเก็บไปนก็เลยจําเป็นส่งไปอ่าเพื่อให้พอใส่พอใจอใจน,นหนึ่งเนาะ ามาเฮ็ดเงินเฮ็ดซานน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนะาะอาไรพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้น็อตบอลดมไซกับฉีจบคลิปในสรัพนี้เนอะอาะเดื๋ยวเราข้าวสารที่มาให้พี่น้องในฮับผู้นั่นก็คือครอบครัวของน็อตบอลดมไซและก็มาอัปเดตเงือ,อนของอ้ายเนาะก็คือพี่ชายคนโตคอมเมน เงินอะ้ายเนอะก็คือว่านั่นแหละเนาะส่งลานไปเพื่อว่าสองเงินจะคํำมาเพื่อสร้างเงินให้พอให้แม่แตัวเองอยู่เนาะแต่ว่านบบาบ่าวมไส้ไม่แต่เอาเหือเอาแห้งไปช่วยพี่น้องเนาะก็มีเงินบ่มีค้ำคือกันเนาะก็เลยว่าเอาเหือเอาแห้งไปช่วยกันเนะาะจะเวลาก่อก็ช่วยกันเวลาี่พื้นทอกเสาทอกเอื่อนพอคานทอกน,อกนี่เลนนี่นั่นกับซีเมน ตัดหลังคาพุ่อเละเนาะจนกว่าจะสมดุร็จเิ้นพุ่อเละเนาะก็จะได้ช่วยกันได้เพื่อได้แห้งเนาะอะทางซี่คนเนาะนมีซาซี่คนมีนักเบ้าลมไซเบ่าน,นัดนี่แหละแล้วก็มีคุบ,บแล้วก็มีพี่ชายคนโตเนาะซี่คนพี่น้องเนาะจะช่วยกันเนาะเพื่อให้สมดุลชดเ้นเนาะจังใดก็ให้พี่น้องอฝากติดตามอ่า กเ,เพื่อให้เป็นกำลังใจกับครอบครัวนัดเปล่าอุดมใส่กัเด้อพี่นอ้องเนาะจยางนั้นนัดเปล่าอุดมใส่กับผมมีอย่างที่อ่าจิตตอบแทนอ่าน้จิตน้ำใจอ่าที่พี่น,อน้องได้สละอ่าเวลาได้สละนาทีอ่าอันมีค่าเพื่อบรรลคลิปนัดเปล่าอุดมใส่กับอ่าอวยพร,ใ,รให้ทุกท่านจงมีสุขก,กายและสบายใจเนาะอ่าขอให้ทุกท่านมีอายุยืนยาว เนาะประสบผลสำเร็จต่อหน้าที่การงานเนาะเดินทางไกลให้สุขปลอดภัยปีใหม่ฟ้าใหม่ก็ให้อายุยืนยาวเนาะเนาะฮอดลอยปีพันปีเพ่นเด้อพี่น้องเนาะกาอย่าลืมมายามมาเยือนนันทเปล่าดมใสนะเนาะพี่น้องเนาะยังสั่นการนันทเปล่าดมใสกับกาเข้ามาสบายดีสวัสดีครับพบพอในคลิปต่อไปพี่น้อง